โอ้โห เรียบปิ๊บ สวัสดีนะครับผม นี่สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ใบปั่น เขาเรียกว่าอะไรนะ ขลุบหมุน ของตาช้างนะครับไม่ใช่ใบมันเป็นเหมือนใบปั่นนะครับแต่ว่าใบมันถี่กว่าใบปั่นเรานะครับอันนี้ตัวนี้เขาบอกว่า ปั่นแล้วก็ลูบในตัวเลยนะครับ อันนี้แกะกล่องมาใหม่ๆเลยนะครับยังไม่เคยลงโคลนเลยเดี๋ยวจะมาลองปั่นให้ดูอันนี้คันนี้ของ พี่มนพนะครับ นี่ ไม่รู้ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเจ้าของกำลังเดินขึ้นมานะครับ <coughs> ใบมันถี่ยิบเลยนะครับผม เนี่ย โอ้ใบถี่ยิบเลยใหม่กิ๊กเลยนะครับแกะกล่องลงนาเลยนะ เดี๋ยวต้องสอบถามราคาเขาก่อนนะครับ เท่าไหร่แล้วนะ
64,500
64,500ของคูโบต้านะครับ อันนี้ลงครั้งแรก ยังไม่รู้ได้ผลหรือเปล่านะ <laughs> ต้องได้ผลสิก็ทำมาแล้วอ่ะ นี่นะใบมันกลางได้นะ เอาไว้เก็บ เลยนะเราจะเก็บเหรอ
เราจะเก็บ
เราจะเก็บไอ้นี้นะครับเนี่ย มันปึ๊บนี่ 64,500นะครับของคูโบต้า อ๋อมันกลางได้สองข้างกันแหละ รูปในตัวดูดิว่าจะเรียบหรือเปล่านะครับแต่ผมเคยไปเห็นมาอยู่ทีมันเรียบนะครับ มันรูปในตัวไปเลย
ผมไม่กระโดดกลับเลยเนาะ
ไม่น่า มันจะไม่กระดกตีกลับป่ะนะ L50 นะครับ อันนี้ทำของตัวเองนะครับไม่ได้รับจ้าง ไป หายกใบให้ดูหน่อยดิ ยกใบให้ดูหน่อย โอ้ นี่นะใบมันถี่โอ้ ใบถี่ยิบเลยอ่ะ ใบถี่มันยาวเท่าไหร่นะเนี่ย
ตัวมันนะ2 เมตร 40
อ๋อ2 เมตร 40
ถ้ากลางเนี่ย3 เมตร 20
อ๋อถ้ากลางปีกแล้ว3 เมตร 20 2 เมตร 2 เมตรเท่าไหร่นะหรือไปแก2 เมตร 60
2 เมตร 40
อ๋อ2 เมตร 40ความยาวนะครับฝั่งนี้แต่ถ้ากลางเต็มที่แล้ว3 เมตร
3 เมตร 20
3 เมตร 20พอกับ ไอ้นี่เลย แต่ดูนะครับ อันนี้ปั่นไปทีแล้วนะครับปั่น เอาโรตารี่ของตาช้างนะปั่นไปทีแล้วนะครับ กลางปะเนี่ยกลางปะไม่ต้อง
เก็บลิ้นก่อน
อ๋อเก็บริมก่อน อันนี้ไม่ได้รับจ้างนะครับทำของเจ้าของอย่างเดียว ก็คือไม่ต้องจ้างเขาย่ำอ่ะ ผม มาแล้ว เฮ้ยนี่นะครับเรียบนะครับผม โอ้ เหมือนรถตีตะขาบปั่นเลยอ่ะความเรียบนะครับ นี่เดี๋ยวเก็บข้างคณาก่อนนะครับผม โอ้เรียบปิ๊บอ่ะ โอ้ได้เรียบปิ๊บเลย เรียบปิ๊บเลยอ่ะ นี่ เรียบปิ๊บเลยนะครับ แจ๋วเลย โอ้ จะได้นะครับ ฟึบ
แล้วล่ะนาเราเนินมากแล้ว
อ๋อฝาท้ายมันปรับได้
กดลงไปอีกได้
อ๋อกดลงอีกได้นี่
สามระดับสามระดับ
มันมีรูนะครับ
สามระดับ
สามระดับถ้าแบบมันเนินแล้วก็กดให้มันปิดลงไปอ่ะนะ
ในกดสูตรเลย
อ๋อ มันปรับได้นะครับใบท้ายมันปรับให้กดได้เนี่ยสามระดับนะครับผม
ก็ล็อก
ใช้ได้แต่ว่าเรียบนะครับเนี่ยรอยใบเรียบปิ๊บเลย60,000
มันเรียกแล้ววนสอง
กว่าบาท
รอบก็ได้เห็นไหมล่ะ
ใช่ มาดูกัน นี่ปรับฝาท้ายใหม่นะครับ
ที่ลองเดินสามดู
เมื่อกี้เกียร์อะไรนะที่ปั่นเนี่ยโลสาม
ที่โลสามเราเก็บในอ่ะ
อ๋อเก็บในโลสาม
เก็บโลสาม
อ๋อ
ตอนนั้นโลสี่แล้วเกียร์หนึ่งก็ได้กลางอ่ะ
ไม่หนักเครื่องเนาะ มันก็ไม่หนักเครื่องอะไรเนี่ย
เปลี่ยนสปริงแล้วด้วยอ่ะ
อ๋อทำสปริงปั๊มไปแล้วโอ้โหไหวจัด <laughs> ทำสปริงปั๊มมาแล้วนะครับ ที่แจ๋วเลย ก็ครั้งแรกนะครับครั้งแรกเดี๋ยวมันก็เข้าที่เองแหละแล้วก็ลองปรับลองอะไรให้มันเข้าที่ก่อนนะครับ นี่อันนี้ปรับระดับลงไปใหม่นะครับ เรียบปิ๊บ โอ้ เรียบจริงนะครับ อันนี้ทำของเจ้าของนะครับไม่ได้รับจ้างไม่ได้อะไรก็ พี่วิรบก็ซื้อมาไปทำของตัวเองนะครับจะได้ไม่ต้องไปจ้าง ของคนอื่นนะครับรถไถมัน จะได้ประหยัดต้นทุนไปอีกนะครับ อันนี้เก็บข้างคะนายังไม่ได้กางปีกฝั่งนี้นะครับนี่ สุดยอด มันกบรอยล้อมิดเลยนะครับรอยล้อรอยดอกยางนะไม่มีนี่ไม่มีรอยเลยนะ เพราะว่า มันหมุนไปด้วยแล้วก็ลูบไปด้วยแจ๋วเลย นี่ โอ้โห เรียบปิ๊บ ถ้าเผื่อใครสนใจก็ติดต่อที่ศูนย์คูโบต้านะครับศูนย์คูโบต้าใกล้บ้านทันเลย นี่นะครับ ข้างคะนาถ้าใครกลัวไม่ลงก็ซ้ำสัก2ทีก็ได้นะเรียบปิ๊บนะครับเพราะข้างคะนาส่วนมากมันจะสูงนะครับผม มันจะเก็บยากหน่อยถ้ากลัวไม่ลงก็2หนไปเลยลงแน่นอน อันนี้ นะครับประหยัดต้นทุน102นะครับ อ๋อ นี่กลางปีกไปแล้ว อ๋อ สองข้าง เดี๋ยวเปลี่ยนขย ับรูใหม่นะครับ ระดับ3เดี๋ยวเอา เหมือนกดเยอะไปหน่อยนะครับแล้วมันจะเป็นเร็วๆนิดนึง ปึ๊บ นี่ขยับรูใหม่นะครับผมขยับรูได้นะครับ ปึ๊บ นี่ อันนี้ลองระดับใหม่นะครับเฮ้ยนี่เรียบดีไม่มีสันนะครับเอ้ย เนี่ยเผื่อเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับเผื่อใครกำลังมองหาอยู่ มีรถอยู่แล้วนะครับไม่ได้บังคับไปซื้อนะครับให้ผมมาถ่ายทำให้ดูเฉยๆว่า มันสามารถใช้งานได้แล้วก็ แบบนี้เผื่อใครจะเอาไว้ทำนาตัวเอง นะครับผมหรือว่าจะเอาไปรับจ้างกันแล้วแต่นะครับ ก็ลองดูเผื่อใคร แบบเคยเห็นแต่ไม่กล้าตัดสินใจซื้อนะครับ ก็ให้ดูคลิปนี้เผื่อเป็นแนวทางเลือก อีกอย่างหนึ่งนะครับผม อ่ะโอเคครับ สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับผม ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ